ช่วง iTeen มีสไตล์ by 7-Eleven
สวัสดีครับ ต่อครับ จากเสาร์ที่แล้วที่ต่อได้แนะนำสถานที่เที่ยวไปนะครับ ต่อเจอสาวคนหนึ่งเขาเบื่อช้อปปิ้งที่สยามกันแล้ว ก็เลยอยากชวนเพื่อนๆไปเที่ยว แต่ว่าไม่อยากไปไกลอ่ะ ก็เลยให้ต่อแนะนำไงสาวๆขอไปแบบนี้จัดไปดีกว่าครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมบีบีตามเพื่อนๆมาเจอกันที่เซเว่นสาขาสยามซอยสอง
Brother, I know you're going to be upset, 'cause I was
และนี่เลยครับ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซ สุดยอดพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่ทุกคนทั่วโลกชื่นชอบ เปิดแล้วที่ประเทศไทยที่สยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น หก
You always taught me right from wrong.
นี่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 คนนี้เลยหน้าเหมือนกัน นี่
Strong. I may be young at heart, but I know what I'm saying. The one you
และถ้าเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยมีที่เที่ยวอยากแนะนำนะครับ ก็เข้ามาโพสต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iteen ทีวี ดอท คอม สุดท้ายแล้วก็ต้องขอขอบคุณ 7-Eleven เพื่อนที่รู้ใจของต่อด้วยครับ
ช่วง iTeen มีสไตล์ by 7-Eleven